สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องจุก Is my own life นะฮะ วันนี้ก็จะพาไปดู อะไรนะ ผ้าไทยนะครับ เป็นการตัดเย็บ เสื้อของชาวอำเภอลับแลนะครับ โดยสภาผ้าไทยนะฮะ ก็เป็นผลงานการถ่ายทำของลาเต้ ยูทีดีนะครับ ก็จะนำมาให้ดูกันนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเสื้อเก๋งนะครับ เสื้อเก๋งนะครับ เป็นเสื้อสำหรับสุภาพสตรีนะครับ ที่อำเภอลับแลนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันเนาะนะครับ ที่ลับแลนะครับ เสื้อเก๋งกับสาวลับแลนะครับ จากสภาผ้าไทยนะครับ โดยลาเต้ ยูทีดีนะครับ พบกันกับผมนะฮะที่จุกคนไผ่ล้อมรับใช้กันตรงนี้นะครับ นำสิ่งดีๆมาให้ชมกันนะครับไปดูกันเลยนะครับ ภาพอาจจะเล็กไปนิดนึงเนาะนะฮะ นี่ก็ด้านหลังนั่นก็เป็นสวนหอมนะครับ ที่ลับแลนะครับ นางแบบ ถ่ายชุดผ้าพื้นเมืองนะครับ เป็นเสื้อเก๋งนะฮะ นำมาฝากกันนะครับ เป็นการผลิตงานทอผ้าที่อำเภอลับแลนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ บ้านผมนี่แหละเนาะนะฮะ ก็นำมาฝากกันนะภาพสวยๆนะครับ จากหลายๆมุมของอำเภอลับแลนะครับผ้าทอพื้นเมืองนะครับ ก็มีหลายที่หลายถิ่นเนาะ หลายอำเภอหลายจังหวัดเนาะนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นี่ก็รู้สึกว่าว่าจะมีกันแทบทุกอำเภอเลยนะครับ ลวดลายก็แตกต่างกันไปเนาะนะฮะ สวยงามไม่เอ่ยนะครับ สนนราคาก็มีหลายระดับนะฮะ ครับก็ขอขอบคุณนะครับ ทีมงานลาเต้ยูทีดีนะครับที่ได้ถ่ายทำแล้วก็นำมาแชร์ต่อนะครับ อ้าว ผมลืมตรงนี้ อ่า ไม่ได้เปิดเสียงคลิปวิดีโอนะครับ <laughs> พอดีว่ากลัวดนตรีที่เขาทำลงอยู่นั้นมันจะมีปัญหาต่อลิขสิทธิ์นะครับ ก็เลยไม่ได้ อ่ะ ดูกันอีกรอบหนึ่งนะฮะมีสิ่งดีๆนะครับ ก็นำมาฝากกันนะฮะ กับช่วงโควิดแบบนี้ก็ไม่รู้จะไปเดินถ่ายทำตรงไหนได้นะ ภารกิจการงานก็ต้องทำเนาะนะครับ ก็เลยนำมุมมองที่ลาเต้นะครับ เขาได้จัดทำไว้นะครับ ก็นำเสนอต่อไปนะครับ เป็นการแชร์ข้อมูลกันอีกแบบหนึ่งนะฮะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ สิ่งดีๆที่นำมาฝากกันเนาะนะฮะ ก็ขอขอบคุณนะฮะ ทุกกำลังแรงใจแหละนะครับที่ได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กันเนาะ เติมกำลังใจให้กันเสมอนะครับ เดี๋ยวก็ถือโอกาสที่จะจบคลิปนี้ลงไปนะครับ ฝากภาพสุดท้ายสวยๆนะฮะ เสื้อเก่งกับสาวลับแล ก็ขอขอบคุณทุกการรับฟังรับชมนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ